สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Destiny Child นะครับ วันนี้มีอัปเดตเรื่องสำคัญสำคัญเข้ามาหลายอย่างเลย อย่างแรกเนี่ยคือต้องบอกก่อนมีตัวละครเข้ามาใหม่ถึงสองตัวด้วยกันนะ เราไปดูกันก่อนนะฮะ แหมสามตัวล่าสุดนี้ผมยังไม่ได้สักตัวนะ อ่ะโอเค อันนี้ <laughs> ชื่อชาลอตครับ เป็นสายโจมตีธาตุแสง เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อน ผมขอไปที่ skill tab เลยนะ อันนี้สร้างความเสียหาย สี่ร้อยหกสิบห้า หน่วย สาม ครั้ง คุณผู้ชมในการแตะครั้งเดียวอ่ะ มันสร้างความเสียหายรวมกันแล้วเป็นพันอ่ะ เออ ถือว่าถือว่าโคตรเยอะ ถือว่าเป็นตัว damage ที่ควรแก่การเปิดหาอย่างยิ่งนะ ในในมุมของผมนะ เรามาดู skill Slice กันบ้างคุณผู้ชม สร้างความเสียหาย เก้าร้อยห้าสิบสอง แก่ศัตรูสองคน อ่ะ ตรงนี้อาจจะดูไม่ได้แรงมาก เรามาดูในวงเล็บฮะ ตัวที่ได้รับผลก่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่ เอช พี น้อยที่สุด และสร้างความเสียหายแบบไม่สนพลังป้องกัน หนึ่งพัน เท่ากับมันมีเอฟเฟกต์ทะลุ def พันหนึ่ง ก็เท่ากับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยสองครั้งเลย และถ้าและถ้าเป้าหมายเนี่ยมี barrier ป้องกันอีกนะ มันจะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มจาก พันหนึ่ง เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะ ไม่ได้คิดว่าน่าจะบวกไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ผมผมว่าไม่น่าใช่ อ่ะ เรามาดู skill Drive skill กันบ้าง สร้างความเสียหาย สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แก่ศัตรูสี่ตัวคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าแรงวะ คุณผู้ชมจำตรงนี้ไว้ดีๆนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สี่ตัว เดี๋ยวเราไปดูตัว damage ที่ผมว่าปี๊ดสุดๆกันบ้าง อันนี้ผมมีแล้วเฟร ดูครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หน่วยแก่ศัตรูทุกตัว อันนี้อาจจะทุกตัวก็จริงแต่ว่า damage มันเบากว่า แต่ว่าชาลอตเนี่ยมันทำ damage ได้มากกว่านะ ถึงจะเป็นตัวที่น้อยก็เหอะ ถ้ากับว่า drive skill ของมันเนี่ยไล่เก็บได้ดีกว่าเฟรขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ในกรณีที่เฟรอาจจะไม่เจอตัวที่ติด debuff อ่า ควรค่าแก่การเปิดครับ <laughs> ในความคิดผม ส่วน skill Leader ก็สร้างความความเสียหายของ slice skill ในการลูดขึ้นไปนะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับพันธมิตรธาตุแสง อันนี้ผมว่ามีตัวที่ดีกว่า อ่ะอย่าง Map Map Date อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมก็ยังไม่มีแล้ว นี่ อันนี้มันบวกบวก drive skill สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าส่วนมากเนี่ยคนจะใช้ drive skill เป็นตัวที่ damage เอาตัวที่ damage สูงสุดอ่ะมา drive skill ก็คิดว่าน่าจะเป็น ชาร์ลอตเนี่ยแหละ อืม เพราะว่ามี ได skill ที่ damage เป็นเลข pure ๆเนี่ยเยอะมาก โอเคนะ สำหรับชาร์ลอตก็ประมาณนี้ครับ ตัวที่สองคุณผู้ชม ชื่อโมอาเป็นสาย debuff ธาตุแสง เข้ามาสองตัวเนี่ยเป็นธาตุแสงเหมือนกันหมดเลยนะ เราไปดู skill กันฮะ อันนี้ผมขอข้ามไปนะ skill auto ปกติ อันนี้เป็น skill trap ครับ สร้างความเสียหาย สามร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วย และ พร้อมอัตราหลบหลีก debuff ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ มัน ไอ้คำว่าหน่วยตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> เป็นระยะเวลา แปด วิอาจเท่ากับ มันมีโอกาสหลบหลีก debuff ของเป้าหมายเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ใช่ป่าวะ ผมว่าน่าใช่นะ หรือมันแปล ผมยังงงๆกับคำแปลอยู่นะ พร้อมอัตราหลบหลีก debuff ของเป้าหมาย ถ้าตามคำแปลเนี่ยมันคือ ทำให้ตัวเองเนี่ย มีโอกาสหลบ debuff ของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะใช่ปะแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปไหม แต่ผลของ skill มันเป็นสีแดงอะเท่ากับมันไปเกิดเอฟเฟกต์กับตัวตรงข้ามนะ หรือว่าไอตัวที่ไอตัวที่ติดสถานะเนี้ย โอกาส สร้าง debuff ให้ฝั่งเราอะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ผมคิดว่าเป็นอย่างหลังว่ะ เออ ไอตัวที่โดน skill เนี่ย มันมีโอกาสใส่ debuff ติดน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้นะ เพราะมันเป็นสีแดงเห็นไหม น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วดูชื่อ skill ตาบอด อาจจะไปป้ายฝั่งนู้น อืม ผมขอตีไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมา ทดลองฮะ <laughs> สาธุ <laughs> โอเค ต่อมาครับ skill สไลด์ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเก้าสิบห้า หน่วยแก่ศัตรู สอง ตัว ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยจะได้รับผลก่อน อันนี้อาจจะดูไม่แรงนะ แต่คุณผู้ชมลองอ่านต่อมาครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ย เป็นหิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากนะ แล้วเป็นหินของโมอาเนี่ยมัน สิบ วิ สิบ วิคุณผู้ชม ถือว่าแช่ตัว ทำ damage ของมันเนี่ยได้ สิบ วิเลย แต่ว่าก็สามารถแก้ได้นะ ถ้าสมมติเราถูกโจมตีมาสองครั้งเนี่ย debuff ก็จะหายไป แต่คิดว่า มันอาจจะเป็นตัวที่ต้องกะจังหวะในการใช้ด้วยนะ อืม อ่ะ เรามาดูได skill ฮะ สร้างความเสียหายแบบสุ่ม สองพันเก้าสิบเจ็ด หน่วยแก่ศัตรูสองตัว อันนี้ตัวอันนี้ไม่ได้ระบุแล้วว่าเป็นตัวที่พลังโจมตีสูงสุดหรือเปล่า มีโอกาสสาปศัตรูให้เป็นหินคราวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบห้า วิ จนกว่าจะถูกโจมตีสามครั้ง แล้วมาดู Leader Buff อัตราการหลบหลีก debuff สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูธาตุมืด เท่ากับถ้าศัตรูธาตุมืดของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันมี skill debuff เนี่ย ทีมเราอ่ะจะมีโอกาสหลบเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะสอดคล้องกับ skill นี้เป็นการ tap skill อืม ถ้าถ้าผมเข้าใจถูกต้องนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงนี้ เป็นการ ทำให้ตัวเองเนี่ยทำให้ฝั่งตัวเองเนี่ยรอดจาก debuff ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ สามารถเป็นตัว debuff ฝั่งตรงข้ามเองได้ด้วย ป่วนนี่หว่า <laughs> ผู้ชมดูรูปร่าง แล้วก็จะดูแบบว่าเกยๆนะ แต่ แต่ครับ ผมมีแต่ เรามาดูตรงนี้ คุณผู้ชม อันนี้คือ skin ของโมอา <laughs> โคตรโลลิเลย คุณผู้ชม ถ้าใครได้อะถือว่า ผมก็ยินดีด้วยฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้โมอาเลย อ่ะโอเค กิจกรรมต่อมาที่เข้ามาในครั้งนี้ครับ เป็น Devil Pass มันคือทำกิจกรรมรับของขวัญนั่นเอง ทำ quest รับของขวัญนั่นเอง ตรงนี้เนี่ย Arc Arc Devil เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าสมมติคุณผู้ชมซื้อ แพ็กเกจตรงนี้ก็จะสามารถได้รับของมากกว่าชาวบ้านเขา อ่า ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับคนที่ อยากจะมีสิทธิพิเศษ มากกว่า ผู้ที่ไม่ได้เติมตังค์นะ ตรงนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไทยครับ ใครสนใจก็กดได้เลย แต่ผมขอผ่านดีกว่า <laughs> สิทธิพิเศษที่คุณได้รับเนี่ยส่วนมากจะเป็นหิน หินเพชรโลหิตตรงนี้ แต่ว่ามันแจกเยอะนะ สำหรับเพชรโลหิตในกิจกรรมเนี้ย ถ้าคุณปลดล็อกอ่ะ เออ มันให้เยอะนะ หิน คุณผู้ชมรู้ไหมเพชรโลหิตเนี่ยเราสามารถรับได้ทุกวัน ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ประจำวัน เป็นอย่างต่ำห้า quest ขึ้นไปก็สามารถจะรับได้ แค่วันละหนึ่งเม็ด แต่อันเนี้ย ถ้าเราปลดอ่ะ อันเนี้ยวัน โอ้โห แค่ระดับห้าก็ได้ถึงเก้า ระดับแรกได้ ระดับที่สองเนี่ยได้สิบเลยนะ ถือว่ามัน เยอะจริงๆ ส่วนผมนี่ก็ เล่นมาเรื่อยๆฮะ ไม่ได้ปลดอะไร แต่ถ้าใครรอไม่ไหวเนี่ยสามารถใช้หิน อ่า เดี๋ยวขอลืมชื่อ เพชรโลหิตเนี่ย มาคลิก เปิดตรงนี้ได้นะ โอเคป่ะ และของรางวัลสุดท้ายครับ การันตีห้าดาว ผมคิดว่าจริงๆ คุณผู้ชมผม ผมมีอยู่ อ่า เท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่ง ร้านค้าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวรวนหมดแล้ว นี่ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบเจ็ด ผมคิดว่าถ้ามันไม่ถึงจริงๆอะสุดท้ายผมคงต้องกดว่ะ อืม การันตีห้าดาวอ่ะ มัน เอาจริงๆมันไม่ใช่ว่า ดวงจะทำได้ง่ายๆนะเออคุณผู้ชมก็ดูอย่างแพ็คที่แล้วผมเป็นตัวอย่างนะน่าจะรู้ว่าทำไมผมถึงโหยหาห้าดาวขนาดนี้ โอเค ส่วน quest อยู่นี้ครับรายละเอียดของการทำ quest ผมได้ผ่านไปบางส่วนแล้ว อันนี้จะเป็น ถ้าใคร มันจะอยู่ตรงที่ปลดผนึกตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะถ้าคุณผู้ชมซื้อตรงนี้ก็จะก็จะสามารถรับเพิ่มได้ แต่ถ้าใครยังตรงนี้ก็โอเคฮะมาทำ quest แล้วก็มากดรับไป โอเคป่ะ มันก็จะ sync กันอยู่กันหน้านี้ เนี่ยอยากได้เนี่ย มาถึงระดับสุดท้ายเนี่ยผมอยากรู้มันคืออะไร รางวัลพิเศษนะ สมมุติว่าถ้าได้จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เปิดดูพร้อมกันแล้วกันฮะ <laughs> อันนี้มีเวลาทั้งหมด สามอาทิตย์ ก็เท่ารวมวันนี้ด้วยก็น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดวันนะอันนี้ผม ทำวิดีโอคลิปนี้ประมาณสามทุ่มครึ่ง อ่าน่าจะผ่านเวลามาพอสมควร เหลืออีก ยี่สิบกว่ายี่สิบวันเศษๆอ่า ยังไงก็อย่าลืมมาทำ quest รับของรางวัลกันด้วย จริงๆก็ไม่ยากคุณผู้ชมแค่คุณผู้ชมทำ quest ประจำวันแค่นี้มันก็ มันคือ quest เดียวกับ quest ประจำวันที่คุณต้องเล่นอยู่แล้วทุกวันอ่ะเออคิดว่าน่าจะได้กันไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเคครับต่อมา คืออันนี้ Paradise อันนี้เป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋าของโมอานะของรางวัล หลักๆก็คือรอบนี้ถ้าคุณผู้ชมหมุน เนี่ยวิ่งตาม บันไดงูเนี่ยไปจนถึงเป้าหมายตรงนี้โกเนี่ยหนึ่งครั้งคุณผู้ชมจะได้ของรางวัลอันนี้เป็นตั๋วอุปกรณ์ ตั๋วอุปกรณ์อ่าการันตีห้าดาวไปเลยส่วนถ้าเป็นสองรอบก็จะได้ทอง สามแสน บาท ถ้าคุณผู้ชมสามรอบก็จะได้โมอาห้าดาวไปเลยนะ สี่รอบก็จะได้ที่ หนึ่งพัน เพชร และรอบที่ห้าครับ <laughs> คุณผู้ชมก็จะได้ skin skin ของโมอามา <laughs> โอเคว่ะมันดูดีนะแล้วมันไม่น่าไม่น่าจะเก็บยากคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้ห้ารอบคุณผู้ชมลูกเต๋าอ่ะเหมือนผม คุ้นๆว่ามันจะเป็นห้านะ หรือว่าสี่ เออว่ะ หรือสี่วะ อ่ะประมาณสี่หรือห้าครั้งนี่แหละต่อวันแต่ว่ามันสามารถเพิ่มได้คุณผู้ชมมาทำ quest ตรงนี้เพิ่มมันก็จะได้เพิ่มหนึ่งรอบ อันนี้เนี่ยเข้าร่วม Devil Rumble สามครั้งมันก็จะเพิ่มมาเป็นหนึ่งตอนแรกมันเป็นศูนย์ทับสองคุณผู้ชม พอคุณผู้ชม เข้าร่วมครบสามครั้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนึ่งทับสอง จำนวนลูกเต๋าที่คุณผู้ชมทอยได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมสามารถทำให้ตรงนี้เป็นสองทับสองได้โดยการเล่นไปอีกสามครั้ง นะมันมีโควต้าให้ อ่าเท่ากับคุณผู้ชมต้องลงถึงหกครั้งมันถึงจะเพิ่มขึ้นมาสองรอบ ในการทอยลูกเต๋าโอเคป่ะ ส่วนอันนี้นี่แค่ login เข้ามาก็จะได้เพิ่ม เพิ่มครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้สกัดหินโอนิกซ์ เชื่อว่าไม่น่าจะใช่เรื่องยากอ่ะต่อมาคือ stamina ครับอันนี้แหละ ที่มันจะต้องค่อนข้างใช้เวลาห้าสิบ stamina เนี่ยจะจะได้หนึ่งครั้ง ถ้าคุณใช้อีกห้าสิบเป็นร้อย stamina นะก็จะได้เป็นสองครั้ง ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบ stamina คุณก็จะได้ครบเลย เป็นสามครั้ง โอเค อันนี้ผม ทำ อ่ารายละเอียด ทำ quest เนี่ยเรียบร้อยแล้วต่อไป ลองมาทอยกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหรอบแรกได้หกคุณผู้ชม เออว่ะ มา รอบแรกได้หกนะเอ้ยมีลุ้นเว้ย รอบสองห้าเอ้ยก็ยังสูงอยู่ โอ้สามร้อยเพชร มาอีกเจ็ดรอบครับ หกคุณผู้ชมเฮ้ย อะไรเนี่ย แต้มสูงๆทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้ stamina ไม่เอาได้ไหม สามอ่ะได้อยู่ได้อยู่ หกคุณผู้ชมวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมทอยไปสี่ครั้งน็อกรอบแล้วเนี่ย ตัวการันตีอุปกรณ์ นี่ เห็นไหมพอผ่านรอบหนึ่งก็จะได้ของรางวัลขั้นสุดท้ายเป็นการันตี เดี๋ยวถ้าผ่านรอบเนี้ยก็จะได้อ่า นี่ ทองสามแสนป่ะต่อฮะ สองเฮ้ย ทำไมมัน <laughs> ทำไมมัน เท่าไหร่ ห้าโอเค อ่ามามามา ผมอยากได้หินโอนิกซ์ กับคริสตัลมากกว่านะในนี้นะ <laughs> โอเค ไปฮะหนึ่งว่ะ เฮ้ยทำไมมันต่างจากรอบที่แล้ว <laughs> จากจากหน้ามือเป็นหลังตีนขนาดนี้เนี่ย <laughs> โอเควันนี้ผมทอยไปแล้วรอบเก้ารอบเดี๋ยวอาจ เดี๋ยวพอเสร็จคลิปนี้ผมคงต้องไปเล่นอีกแล้วแหละเพื่อที่จะทอย อีกสองครั้งนะคิดว่ายังไม่น่าจะสุดตรงนี้อืม แต่ต้องใช้เวลานิดนึงอันนี้นี่ก็เหลือเวลาอีก อันนี้มีเวลาให้ทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์นะตอนนี้ก็เหลืออีกหกวันกับอีกสิบสามชั่วโมงยังไงก็อย่าลืมมากดรับกันดูด้วยใครที่มีเวลาก็ทำ quest ตรงนี้ไว้ด้วยครับเพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จของคุณ นะ คุณไม่อยากได้เหรอ เนี่ยผู้หม่นหมองโมอาเนี่ย นะ แววตาอันยังเรียกร้องอยู่เลย แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งว่ะ คือไม่ผมไม่ได้เติมตังค์แต่มันก็เด้งให้แจ้งเตือนอยู่ เนี่ย จะกดก็ไม่ได้ เออ บางทีมันรำคาญลูกตาไปหน่อย อ่ะ ของรางวัลเรามาดูว่าเราจะได้กี่ดาว ป๊าบเขาให้ อ่ะ ห้าดาวมั่งการันตี อ๋อ B อ่ะ เอช พี ป้องกัน เอานะไม่เป็นไรครับ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ตัวใหม่มาทั้งที ผมน่าจะพอแพ็คหนึ่งอะ ไปก่อนเลย ไป เพื่อความรวดเร็ว ดูซิ จะมีจัดๆมาหรือเปล่า เฮ้ย นี่มาแล้ว อะไรกี่ดาว โอ้โห เมอร์ลิน เอ๊ะ <laughs> ทำไมช่วงนี้มัน <laughs> เอ๊ะ ยังไงเนาะ เอ้ย เน็ต สายโจมตีใช่ไหม โอเค สุดท้ายครับ การันตี สี่ถึงห้าดาว โอ้ สี่ อ่า โอเค แพ็คนี้ เอ้ย ยินดีด้วย รางวัลสุดท้ายเหรอ อะไรอ่ะ อ่ะ รับ การันตี ห้าดาว คุณผู้ชม มาซะหน่อยมา มาดี ไหน อ๋อ เพชรมันแจกไปแล้วใช่ไหม คุณผู้ชม เรามาลุ้นกันดีกว่า การันตี ห้าดาวนี้ ผมจะได้ตัวอะไร ถ้าได้ชาลอตขึ้นมา เฮ้ย ไม่เอา อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหวัง อ่า จริงๆ เฟลแล้วกันไหม เอามา เออ มา มาอัปเกรดตัวเดิมนะ หรือไม่ก็เป็นตัวที่ยังไม่มีอ่ะ ห้า สี่ สาม สอง นิ่งๆ นิ่งๆ โอ้โห ไอ้ เอ้ย เราก็ไม่ได้ใช้บริการเขานานแล้ว เราก็ไม่ได้ใช้บริการเขานานแล้วนะ โถ่เอ้ย ทำไมเป็นอย่างงี้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เริ่มเริ่มหาไม่เจอแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ครับ เอ้ย เอ้ย บวกมากระจ่องหนึ่งอะ สาย debuff เออคุณผู้ชม <laughs> ทำไม ทำไม ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องต้องเกิดขึ้นกับ ไอ ดี ผมด้วย ไม่เข้าใจจริงๆ โอเค อันนี้ก็ ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตใหม่เข้ามา แล้วก็ เอาวะ เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรต่อ จริงๆฮะ พอยิ่งเลเวลเยอะแล้วเนี่ย เพชรมันจะยิ่งมายากขึ้นนะ อาจจะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมขอความเห็นเพื่อนๆหน่อย ถ้ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ คุณผู้ชมชอบแบบว่า เวลาทำอัปเดต แล้วก็มีเพชรเหลือกระปิดกระปอย แล้วลองเปิดส่งเดทไป อ่า หรือว่าจะให้ดองทีเดียวแล้วมาเปิดเป็นชุดใหญ่เลย อาจจะสัก หมื่น กว่าๆบี้อะไรอย่างเงี้ย หมื่นกว่าๆเพชรอ่ะ เออ แล้วเข้ามาเปิด อันนี้คุณผู้ชมชอบแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค สำหรับวันนี้ <laughs> ถ้ามีเพชรต่อจะเปิดนะเนี่ย แม่งเอ้ย โอเคฮะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่า คุณผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยจะ รีบทำ quest ให้ครบนะ เพื่อจะได้รับของรางวัลที่ อาจจะไม่ได้มีมาอีกแล้วก็ได้ อ่า ใครจะไปรู้จริงไหม ยังไงก็อย่าลืมทำ quest กันด้วย มันอยู่ใน quest ประจำวันของคุณอยู่แล้ว ก็แค่มากดรับตรงนี้เพิ่มเติมแค่นั้นเอง โอเค คุณผู้ชมยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็กด Subscribe ฮะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย นะ สำหรับใครที่ มีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ยังไงผมก็ตอบอยู่แล้วแหละ ไม่แน่ใจว่าจะตอบได้ทุกคนหรือเปล่า แต่ว่า เราก็ยังเป็นเพื่อนเล่นเกมอยู่เนาะ เรายังเล่นเกมด้วยกันยังไงก็พูดคุยกันได้ครับ โอเค สำหรับวันนี้ Channel ShockSuptar ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย